โมงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN ซึ่งในวันนี้นะคะ ในวันศุกร์แบบนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เราจะได้พบกับรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหรือนายหัวอัดของเรานะคะ วันนี้ไปเทียบนะคะสเปคของรถไฟจีนกันนะคะในอาเซียนว่าแต่ละที่เนี่ยสเปคเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะเพราะว่าหลังจากที่สปปลาวเขาได้รถไฟหัวกระสุนนะเป็นสายแรกของอาเซียนไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีอีกหลายสายที่จ่ออยู่เนี่ยนะฮะไปดูกันซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะวันฮาโลวีนวัน
วันอาทิตย์ที่ 31เนี่ยค่ะ
อาทิตย์ นะครับแต่ก็เห็นว่าอาจารย์อัดเนี่ยแต่งตัวพรีฮาโลวีนมาแล้วหรือเปล่าเห็นเมื่อสักครู่เห็นทางคุณขวัญนะครับโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ยพอเปิดอาจารย์อัดมานี่
เปิดปุ๊บนี่หัวเราะดังเข้ามาในสตูเลยนะคะ
เราตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ
อยากเห็นแล้วนะคะใครอยากจะพบกับนายหัวอัดนะคะ สามารถที่จะเข้ามาได้ทาง Facebook
นี่ คนมาปูเสื่อรอแล้วตัวเลขเนี่ยขึ้นไปขึ้นตุดๆๆเลยนะ
ใช่
search เลยนะ
เพจ MCOT FM 100.5 นะคะ และเพจ Good Morning ASEAN FM 100.5 MHz ค่ะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับก็มีคุณผู้ฟังจากหลายๆพื้นที่เนี่ยส่งข้อความเข้ามาบอกว่าโอ้หนองคายหนาวแล้วนะครับคุณสุริยะนะครับบอกว่าตอนนี้ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังอากาศดีมากเลยนะครับโอ้ยฟังแล้วเราก็อยากที่จะท่องเที่ยว
ค่ะ ช่วงนี้เหมาะกับการไปเที่ยวมากเลย
ตรังนี่ก็ผมก็ชอบมากเลยนะของกินอร่อยมากเลยคุณนอกจากทะเลจะสวยแล้วนะผมเคยไปวิ่งเลียบหาดมาแบบของงานของอสมทนี่แหละสวยมากเลยอ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายหัวอัดกันแล้วก็รอดูซิว่าจะปรากฏโฉมแบบไหนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจตครับสวัสดีพี่ลิซ่าครับท่านผู้ฟังทั่วโลกครับ
โอ้โห อันนี้เป็น biker เหรอฮะอันนี้เป็นธีมไหนฮะ biker หรืออะไรฮะ
อุ้ยไม่ใช่วันนี้พี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ดรักทุกคนครับพี่เบิร์ดรักทุกคนครับ
อ๋ออันนี้เป็นต้องเป็น
แต่กลัวว่าจะเป็นพี่เบิร์ดจะเป็นพีเสดิร์ดไปแล้วนะตอนเนี้ย
ก็ได้อยู่ได้อยู่อาจารย์ ได้อยู่นะฮะผมชอบการทำผมมากเลยอาจารย์
ผมตอนเนี้ยเพราะว่าโควิดนะ
ผมยาว
ก็เลยไม่กล้าไปตัดผมเลยยาว
อ๋อ
ก็แต่งได้บางนุ่มผูกจุกบ้างเป็นสไตล์แบบวันนี้บ้างอะไรเนี่ยนะครับ
อาจารย์อยากจะบอกว่าผมค้นพบทักษะอย่างหนึ่งนะคือผมมาตัดผมได้
แล้วเป็นไงคะ
แล้วปรากฏว่าตัดนิ้วตัวเอง
ตัดนิ้วตัวเองด้วย
อุ้ย
<laughs> แถม
<laughs> แถมเลือด ครับ
ดีตัดนิ้วตัวเองอย่าไปตัดหูนะฮะ
ใช่ก็พอเลือดออกเนี่ยคนตัดอาจจะต้องเสียวหูก่อนว่าเอ๊ะ จับหูก่อนนะฮะอาจารย์ถ้าอยากลองก็บอกนะอาจารย์แต่อาจารย์ต้องแถมรักษาค่าพยาบาลให้ผมด้วยนะ
เมื่อกี้ พูดถึง retire ใช่ไหมความฝันผมนะผมอยาก
ฮะ
retire ที่ออสเตรียแล้ว
อืม
อืม
ก็สวิตเซอร์แลนด์ผมว่าอากา
ค่ะ
โอ้โห
ศดี แต่คงความฝันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคอนโดราคาแพงมากอ่ะ
ใช่อาจารย์คือจริงๆแล้วก็ท่าน
อากาศดีมากนะที่นั่นอ่ะ แล้วภาษา Sprechen Deutsch ด้วย Sprechen Deutsch
อ๋อโอ้ใช่อาจารย์สบายเลยเนาะอาจารย์แบบว่าอยู่
อืม
อ่านั่นแหละ
สบายเลย แต่ว่า
ใช่ใช่
คือเมื่อสักครู่ครับอาจารย์จริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เรามาคุยกันคราวหน้าก็ได้นะครับอาจารย์คือจริงๆมีคุณผู้ฟังเนี่ยสนใจเรื่องนี้แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากท่านหนึงก็บอกว่า
ค่ะ
คือสวัสดิการที่ดีมันก็แลกมากับภาษีที่ดีอ่ะมันก็ถูกต้องแหละถูกไหมฮะเพราะมันก็ต้อง
ถูกต้องค่ะ
ถูก
มา trade-off กันอะแต่ว่าจะทำยังไงดีอะที่มันจะเจอระบบที่มัน
ค่ะ
balance ในแบบของเราเนอะเราก็อยากจะ retire smart retire สบายนะอาจารย์เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าคราวหน้านะฮะ
ใช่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 นะครับผม ก็วันนี้เป็นเรื่องของสเปครถไฟจีนในอาเซียนท่านผู้ฟังทราบดีอยู่แล้วนะฮะคุณพี่เจตกับคุณพี่ลิซ่าทราบดีอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยสร้างทางรถไฟไปทั่วโลกนะครับ
ใช่
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มาในอาเซียนแล้วก็หลายสายมากนะฮะที่เสร็จแล้วและที่กำลังสร้างอยู่นะฮะไม่ว่าจะไปในเมียนมานี่เขาแยกเป็นตัววายเลยนะฮะเป็นที่มันดาเลย์แล้วก็แยกไปที่ท่าเรือเจ้าผิวแล้วก็ลงมาที่ยางกุ้ง
อืม อืมแยกเป็นสองสายอย่างนี้เลยนะอาจารย์
อันนี้กำลังสร้างอยู่นะฮะกำลังสร้างอยู่นะครับเสร็จแล้วก็วันที่2ธันวานี่ไง64เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ของสปป.ลาวเนี่ยนะครับรถไฟลาวจีน นะครับรถไฟลาวจีนเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงย้ำตรงนี้ครับเป็นรถไฟความเร็วสูงครับ
อืม
นะฮะ แต่ว่ามันสูงระดับไหนล่ะมันขึ้นอยู่กับ speed ไง
อ่าใช่ ใช่
มันเป็นประเภทอีกนะ
เขาจะวิ่งเขาจะวิ่งเต็มกำลังของเขาหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่ง
อือหือ ค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาคลี่กันนะครับว่าสเปครถไฟของจีนเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับในอินโดนีเซียนะครับในอินโดนีเซียนะครับไทยก็เช่นกันนะครับต้องไทยนี่ต้องถือว่าเป็นรถไฟจีนเหมือนกันนะครับแต่รูปแบบในการทำงานระหว่างไทยกับรถไฟจีนเนี่ยมันต่างกันนะฮะ
ครับ อืม
ต่างกับในอาเซียนอันนี้น่าสนใจนะครับวันนี้ก็เริ่มจากรถไฟลาวจีนก่อนนะครับวันนี้มาคลี่กันเลยว่ารถไฟลาวจีนที่เขาเปิดวันที่2ธันวา64เนี่ยนะครับ
ครับ
รถไฟมาแล้วนะครับรถไฟมาแล้วนะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่16ตุลา64เนี่ยรถไฟมาแล้วรถไฟจีนมาแล้วรถไฟฟ้ามาหานะเธอนะฮะ
ต้องบอกว่ารถไฟฟ้ามาหาเด้อเธอ
มา
<laughs>
มาหาเด้อ
เราถามว่าคนสปป.ลาวเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้ยังไงไม่ต้องไปเดินถามฮะถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะพูดถึงบทกลอนที่คนลาวเขาแต่งนะฮะเราจะเห็นภาพทั้งหมดเลยว่าเขามองเรื่องรถไฟนี้อย่างไรถ้ามีเวลานะถ้ามีเวลานะครับนะว่ารถไฟขบวนนี้มาแล้วส่งมอบให้กับ
ค่ะ
บริษัทลาว LCR ลาว China Railway Company นะครับเป็นบริษัท
อือฮึ
Joint Venture ระหว่างลาวกับจีนนะครับส่งมอบมาแล้วรถไฟนี้ชื่อว่าขบวนล้านช้าง
อ่าใช่ครับ
ช้างล้านตัวเป็นรถไฟฟ้านะครับเขาใช้เป็นรถไฟ EMU Electric Multiple Unit ก็คือว่าในหัวเนี่ยโอเคมีไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละตู้ต่างๆก็มีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งไฟฟ้าอันนี้เป็นรถไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งไฟฟ้าเฉพาะหัวมันเท่านั้นเอง
อืม อืม
แต่ละตู้แต่ละตู้ก็สามารถมีพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟที่สร้างในเมืองซานตงและต้าเหลียน นะซานตงได้ดูแผนที่ท่านฟังครับอยู่ขวามือบนๆหน่อยนะต้าเหลียนอยู่ข้างบนซานตงอยู่ข้างล่างนะครับ
แถวแถวหัวไก่อะอาจารย์หัวไก่
ใช่ครับหัวไก่หัวไก่หัวไก่ถูกต้องถูกต้องครับ รถไฟขบวนนี้นะครับสร้างโดยบริษัทชื่อว่า CRRC ท่านผู้ฟังครับเพิ่มนิดหนึ่งเป็นองค์ความรู้นิดหนึ่งนะฮะ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ตอนนี้ถือว่าเป็นเจ้าโลก ของการทำรถไฟแล้วนะได้เลยนะพูดอย่างนั้นได้เลยนะครับทั้งการผลิตรถไฟทั้งการทำเส้นทางรถไฟมากที่สุดในโลก
ค่ะ
การที่เขามาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับมี2หน่วยงานเป็นตัวผลักดันให้รถไฟเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็คือบริษัท CRRC นะฮะ CRRC นี่ก็บริษัทรัฐบาลถือหุ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันก็คือเป็นการรถไฟจีนก็คือ
อ่าครับ
CR China Railway นะครับเพราะนั้น ล้านช้างก็ผลิตโดย CRRC เช่นกันนะครับรถขบวนนี้เป็นรถขบวนที่ชื่อว่าลานช้างสเปคก็คือซีรีส์
อือหือ
ล้านช้าง
ครับ
CR 200J นะฮะเดี๋ยวมาคลี่กันว่าเป็นแบบไหนนะครับ CR 200J เนี่ยนะครับเป็นรถไฟขบวนสั้นนะ รถไฟขบวนสั้นที่เขามาส่งเนี่ยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 16 ตุลา 64 เนี่ยเป็น 9 ตู้
อือฮึ
นะเป็น 9 ตู้เป็นรถไฟขบวนสั้นเพราะนั้นจะ รองรับผู้โดยสารได้ 720 คน
โหก็เยอะนะครับอาจารย์
นะอันแรกก็จะเป็นหัวลากนะครับอันที่
อืม
2ก็จะเป็นชั้น 1ชั้น 1 มีที่นั่งประมาณสัก56ที่นั่งนะครับท่านฟังไว้นะถ้าเรามีโอกาสเราเดี๋ยวเราจะจับจองว่าเราจะนั่งชั้น 1เราจะนั่งชั้น
เอออาจารย์เดี๋ยวเราไปทริปกันไปทริปกัน
2 ชั้น 1 มี 56 ที่นั่ง
ครับ
ครับผมเป็นแถวก็คือ2ที่นั่งบวกอีก2ที่นั่งเพราะฉะนั้น1แถวก็จะเป็น2บวก2นะครับชั้น2ก็จะเป็น6ตู้ประมาณ6ตู้นะฮะก็จะวางเป็น3ที่นั่งกับ2ที่นั่งเพราะฉะนั้น1แถวก็จะมี3บวก2นะครับนะรถไฟขบวนนี้นะครับภายในนี้จะเป็นตบถ้าเป็นขบวนยาวเนี่ยจะเป็นพันกว่า
ค่ะ
นะแต่ที่รถไฟล้านช้างเนี่ยเป็น720นะ720ก็ขึ้นอยู่กับว่า เดี๋ยวค่อยมาคลี่กันแล้วกันคือเรื่องรถไฟนี่ต้องพูดอาทิตย์หน้าศุกร์หน้าต้องพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ผมได้รับเชิญไปพูดอย่างน้อยก็2หน่วยงานก็เลยต้องวนเวียนอยู่ในจะจริงๆตั้งใจจะพูดคอป26นะ
อืมค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันติดพันอ่ะมัน24ชั่วโมงมีอยู่แค่นี้นะครับ
ครับ
ก็เขาเชิญไปพูดก็พูดมาพูดในรายการไปด้วยกันแล้วกันเพราะนั้นศุกร์หน้าก็ขอย้ำเรื่องรถไฟ ลาวจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านฟังครับ
ครับ
ครับทีนี้การตกแต่งภายในของรถไฟเนี่ย เป็น3ภาษา
สาม
นะภาษาจีนภาษาลาวและก็ภาษาอังกฤษ
จีนลาว อังกฤษ อืม
นะครับสีข้างนอกนี่จะเป็น สีธงชาติของสปป.ลาวก็คือแดงน้ำเงินขาว
ครับ
นะครับข้างในเนี่ยตกแต่งโดยเฉพาะยิ่งในรถตู้เสบียงเนี่ยนะครับที่ขายอาหารเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีโทนดอกจำปา
อือหือ
อืม
ดอกจำปาเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำชาติ
ลีลาวดี ครับ
ใช่ถูกต้องอันเดียวกันเลยเป็นดอกประจำชาติของสปป.ลาวนะครับ
ฮะ
รถไฟ CR 200J เป็นรถไฟต้องบอกว่ารถไฟจีนเมื่อกี้เราบอก2หน่วยงานก็คือบริษัท
ครับ
CRRC กับ รัฐวิสาหกิจ CR ของเขานะครับรถไฟจีนมีอยู่2ประเภท ดูนะครับว่าที่ลาวจีนเนี่ยได้มาเนี่ยรถไฟลาวจีนเป็นประเภทไหนอย่างนี้ครับยุคแรกๆของรถไฟจีนเขาเรียกว่าแท็กซี่ห่าวแท็กซี่ห่าวห่าวก็มาจากหนีห่าว
ดี
ห่าวแปลว่าดี
ดีเยี่ยมครับ
นะแท็กซี่ห่าวแท็กซี่ห่าวเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 2004 จนถึงปัจจุบัน อาจจะมองไม่ชัดท่านที่ไปจีนได้มีโอกาสนั่งรถไฟความเร็วสูงจีนแท็กซี่ห่าวดูที่หัวมัน ที่หัวมันจะเขียนว่า CRH ผมไปจีนเนี่ยได้นั่งแต่ แท็กซี่ห่าวแท็กซี่ห่าวเท่านั้น นะเป็นรถไฟ ที่เป็นไม่ใช่พันธุ์แท้ของจีนอ่ะเพราะว่าถามว่าทำไมไม่ใช่เป็นพันธุ์แท้ของจีนก็คือว่าเป็นรถไฟที่ใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันเพราะฉะนั้นแท็กซี่ห่าวเป็นรุ่นเก่า
อือฮึ
นะเป็นรุ่นเก่าเป็นยุคแรกๆของการพัฒนารถไฟหัวกระสุนที่ดร.เจตพูดนะฮะรถไฟหัวกระสุนคือรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมี
ครับ
speed อยู่เดี๋ยวจะแบ่ง speed แต่รุ่นที่รถไฟลาวจีนใช้คนสปป.ลาวหรือเราอยากจะไปนั่งด้วยเนี่ยเขาเรียกเป็นรุ่นฟูซิงห่าว
อือฮึ
ฟูซิงเมื่อกี้แท็กซี่ห่าวแปลว่า harmony
ค่ะ
อาจารย์เจตครับ harmony แปลว่าอะไรครับขอความรู้นิดนึง
สมานฉันท์ครับ
โอเคครับเนี่ยนะแท็กซี่ห่าวเขาเรียกเป็น harmony นะครับสมานฉันท์ในทางที่ดีห่าวแปลว่าดี你好你好นะครับ ที่รถไฟลาวจีนเขาเป็นรุ่นประเภทที่เรียกว่า ฟูซิงห่าว ฟูซิงห่าวฟูซิงแปลว่าการฟื้นฟูเพราะนั้นเป็นการฟื้นฟูในทางที่ดีถ้าแปลความหมายต่อไปเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในทางที่ดีไปเรื่อยๆนะพูดอย่างนั้นเพราะนั้นในจีนก็จะเราพูดได้เลยไปจีนเราจะนั่งแท็กซี่ห่าวหรือว่าฟูซิงห่าวก็ได้
อืม
ถ้าฟูซิงห่าวฟูซิงห่าวก็จะเป็นสเปค CR จะใช้ตัวย่อ CR
ครับ
และตามด้วยซีรีส์มัน เพราะนั้นรถไฟลาวจีนก็จะเป็น CR 200J ไอตัว 200เนี่ยนะครับคุณลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับเป็นตัวบอกซีรีส์มันก็คือบอกถึงความเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถไฟลาวจีน 200J ก็คือ 200 ก็คือ speed top speed ไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟูซิงหาก็จะมี 200 CR 200 CR 300 CR 400 ถ้า CR 400 ก็ไม่เกิน 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามีฟูแท็กซี่หาวฟูซิงหาวเพราะนี้ถ้าท่านไปจีนเนี่ย ถ้าท่านไปจีนเนี่ยเขาจะแบ่งเวลาในตั๋วเนี่ยมันก็จะบอกเป็นประเภทรถไฟอีก รถไฟจีนก็แบ่งเป็น2ประเภทก็คือหัวกระสุนและไม่หัวกระสุนไม่หัวกระสุนก็เป็นรถไฟปกตินะวิ่งปกตินะครับที่เป็นหัวกระสุนนี่เขาแบ่งเป็น3เกรดอีก
ครับ
ก็เป็น G Train G Train เนี่ยไม่เกินวิ่งไม่เกิน350กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมเคยนั่ง G Train แล้วท่านผู้ฟังที่ไปจีนลองนั่งดู G Train เนี่ยขอบอกว่าชินกันเซ็นของดร.เจตยังไงอย่างนั้นก็สู้ได้สบายมากเลย
ครับครับ
นิ่งโอ้ยผมเอาน้ำในแก้วนะตั้งบนรถไฟนะนิ่งไม่สะเทือนเลยไม่กระเด็นเลยน้ำไม่กระเด็นนิ่งมากอันนี้
อืม
G Train ของเขาก็ไม่เกิน350กิโลเมตรต่อชั่วโมง G Train แล้วก็ D Train Train คือรถไฟนะฮะ D Train ก็ไม่เกิน250กิโลเมตรต่อชั่วโมง C Train ไม่เกิน200นะครับเพราะฉะนั้นรถไฟลาวจีนที่เราบอกว่า CR 200J เป็นอยู่ในกลุ่มที่ speed ต่ำที่สุด
อ่า
ตามเกรดของมัน
ครับ ครับ
นะครับก็วิ่งขนจริงๆ top speed มัน200อ่ะแต่ว่าของรถไฟลาวจีนขนาดนี้เนี่ยวิ่งได้ประมาณ160กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมพูดไปแล้วในรายการว่า เพราะว่าสภาพ ของเส้นทางระหว่าง <coughs> ลาวกับจีนเนี่ยเป็นภูเขานะครับต้องผ่านภูเขาบางช่วงบางตอนเนี่ยเป็นที่สูงมากเลยนะที่รถไฟยกขึ้นมาแล้วบางช่วงบางตอนก็เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ก็มีประมาณสัก167อุโมงค์เพราะนั้น
ฮะ
top speed ก็ได้เต็มที่160กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
ในรถไฟลาวสมัยแรกๆก่อนที่รถไฟเส้นนี้จะมาเนี่ย มีการส่งเข้ามาในไลน์ในประเทศไทยนะกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ส่งเขาบอกเนี่ยรถไฟหัวรถไฟ ลาวจีนเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้คือเป็นแบบไหนเป็นสีเขียวนะครับผิดคาดเลยเป็นสีเขียว
อ๋อ ใช่ใช่ตอนแรกมีการปล่อยออกมาเขาเรียก The Hulk นะฮะก็คือแบบเป็นสีเขียวผมเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ นะฮะ เป็นรถไฟยักษ์เขียว
ฮะ
ไม่ใช่สุดท้ายเนี่ยเป็นเขาทำพิเศษนะฮะเป็น ข้างนอกนี่ก็จะเป็นสีธงชาติของสปปลาวก็คือแดงน้ำเงินขาว
ร้านช้างเนาะ อืมครับ
นะ
ครับ
แดงน้ำเงินขาวสีข้างในก็ตกแต่งไปแล้ว เขาเรียกสื่อจีนเนี่ยในประเทศจีนจะมีหัวเขียวอยู่เส้นเนี้ย อันเนี้ยนะ CR 200J จะเป็นหัวเขียวอยู่
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นรถไฟบางทีก็เรียกรถไฟถังขยะ
ทำไมอ๋อเหมือนถังขยะนี่เหรอ
ไม่ได้ดู
สีมันเหมือนถังขยะถังเขียวเหรอ
สีเฉพาะสีนะเฉพาะสีคุณภาพไม่ใช่เป็นอย่างแบบนั้นไม่ได้เป็นแบบไม่ดีสีเฉพาะสีเพราะสีถังขยะ
โอเค มันดูเหมือนแบบนั้นอ่าครับอาจารย์
ในประเทศจีนเนี่ยสีเขียว
ก็เลย
ค่ะ
นะครับจริงๆก็ถังขยะบ้านเราก็มีเหมือนกันและสีเขียวเนี่ยนะครับ
ไปเปรียบเทียบแบบนั้น ใช่รีไซเคิลไปเลยอาจารย์ครับเดี๋ยวต้องพักก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เรารู้จักรถไฟความเร็วสูงเราเรียกได้เต็มปากแล้วเนาะรถไฟ
ดร.
ค่ะ
ความเร็วสูงเราเรียกรถไฟหัวกระสุนก็ได้ของทาง
อีกนิดนึงดร.มี maglev อีกนะ
เชิญฮะ
maglev เล็ก
อ่
ฮะ
เดี๋ยวมาต่อ
า
maglev นิดนึง
ค่ะ
อันนั้นเป็นโอ้ยิ่งแบบอีกระดับหนึ่งเลยนะอันนั้นแบบว่าไม่มีล้อเลยนะ
ชอบเลยค่ะค่ะ smooth เลยอ่าค่ะ
smooth เลยนะครับอาจารย์เดี๋ยวไปพักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของเทคโนโลยีรถไฟจีนกันต่อนะครับ
ครับ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส A-Mobile.
ป่วยไข้อะไว้ใจหมอ อกหักอกดอไว้ใจผม แต่ถ้าเรื่องโอนด่วนโอนไว ไว้ใจธกส บริการโอนเงินด่วนระหว่างประเทศ Western Union โอนด่วนรับไว เชื่อถือได้ ทั้งบริการส่งเงินรับเงินหรือชำระเงิน ไม่กี่นาทีก็เรียบร้อย มีให้บริการที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส Call Center โทร 025550555
ร่วมคุยข่าวผ่านทาง 468 3999 และ Official Line @mcotnews.
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN ในเช้านี้นะคะ อยู่กับนายหัวอัดของเรานะคะกำลังคุยกันเรื่องของสเปครถไฟจีนในอาเซียนกันนะคะ เราได้คุยกันถึงหลายสเปคละนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Maglev ใช่ไหมคะ
Maglev ใช่ครับเป็นรถไฟแม่เหล็ก
อือฮึ
อันนี้เพราะนั้น top speed ของเขารถไฟของเขาเนี่ยรถไฟแม่เหล็กนะ500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็พัฒนาไป600
โอ้
กิโลเมตรต่อชั่วโมง500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ไปสนามบินพูตง นะสนามบินเซี่ยงไฮ้เป็นสนามบินใหญ่นะพูตงนะพูตง
ครับ
Airport ผมนั่งแล้วท่านผู้ฟังไม่เคยนั่งไปนั่งกันพี่เจตพี่ลิซ่า
อยาก
ยัง
ไป
ไป
เลยฮะ
เลย
ค่ะอยากไปเหมือนกันค่ะ
ครับ
30 กิโลจากกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ไปสนามบินปูตง7
เซี่ยงไฮ้
นาที
โอ้โ
โอ้โห
ขอบอกว่า
ห
top speed เนี่ยมันเหมือนผมจะหลุดออกมาจากรถไฟเลยอ่ะ
ครับ
มันเหวี่ยงอ่ะมันเหวี่ยงมันไม่ได้เหวี่ยงอ่ะมันเอียงหน่อยอุ้ยมันเร็วมากอ่ะ
ครับ
นะทีนี้มันคนขนาดนี้เขาพัฒนาไป600อันนั้น500 600นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟูซิงฮาวหรือแม็กเลสเนี่ยนะครับรถไฟแม่เหล็กเนี่ยนะครับตอนนี้จีนขึ้นเบอร์หนึ่งของรถไฟความเร็วสูงของโลก
อืม
ชินกันเซ็นแซงหน้าชินกันเซ็นดร.เจครับ300ใช่ไหม
ครับเขาก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆแต่ว่ารู้ว่าจีนแซงไปแล้วอ่ะครับ
ประมาณ 300ประมาณ 300 กว่าๆนะ ICE ของดอยชแลนด์ของเยอรมันก็ประมาณ300กว่าเพราะนั้นจีนไปแล้วขณะนี้350 400หรือรถไฟแม่เหล็ก500 600ไปแล้วนะครับ ระยะมาดูสเปคตอนนี้เปรียบเทียบสเปคนี่นะครับถือว่ารถไฟ ลาวจีนเป็นรถไฟประวัติศาสตร์ใช้คำนี้ได้เลย เป็นประวัติศาสตร์ของชาติจีนและก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาติลาว ก็คือชาติเป็นประวัติศาสตร์ชาติจีนยังไงก็คือเป็นรถไฟสายแรกที่เชื่อมระหว่างประเทศ
อือฮึ
พูดอย่างนี้ได้เลยนะครับเป็นความภูมิใจของ ประชาคมอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เป็นสายแรกประวัติศาสตร์ของในสปป.ลาวเช่นกัน
ครับ
ต้องบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังทราบอยู่แล้วล่ะในสปป.ลาวเนี่ยนะครับเขาไม่มีรถไฟนะ
ค่ะ
ภายในประเทศแต่นี้เพราะนั้นนี่เป็นสายแรกที่สามารถวิ่งได้ระหว่างแขวงได้เลยแล้วก็ไปมากกว่านั้นก็คือไประหว่างประเทศได้เลย
อืม ก้าวกระโดดมากเลยนะอาจารย์
นะระยะเวลา ครับดร.ครับ
ก้าวกระโดดมาก
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ไม่มีการ delay ในการก่อสร้างสร้างมา5
โอ้
ปีจบ ทำไมผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟลาวกับรถไฟในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับที่วิ่งจากจาการ์ตาไปบันดุง นะครับเส้นนี้นี่จากจาการ์ตาไปจนถึงสุราบายา เริ่มเอาช่วงแรกก่อน ของรถไฟลาวจีนนะครับ จาก เวียงจันทร์ไปจนถึงคุนหมิง นะครับแต่ว่าเฉพาะในประเทศเขาก็จากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับไปถึงบ่อเต็น400 กว่ากิโลแต่ของในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับคุณลิซ่าครับไป เริ่มจากจาการ์ตาช่วงแรกนะจาการ์ตาไปบันดุงบันดุงนี่เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเสื้อผ้าผมใช้คำว่าของอาเซียน อาจจะของโลกก็ได้นะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของเสื้อผ้าของโลกก็ได้ที่บันดุงนะครับของเส้นนี้142
ครับ
กิโลเมตร ความยาวนะ เริ่มพร้อมกันนะคุณลิซ่าครับเริ่มพร้อมกันสตาร์ทพร้อมกันกับรถไฟลาวจีนเลย แต่ของลาวจีนนี่นะครับเสร็จตามแผน
อืมไม่ดีเลย
ของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ delay
ค่ะ
อาจจะไปจนถึงใช้น่าจะเป็นต้น 2022 หรือ delay ไปจนถึงสิ้นปี 2022 ก็ได้
อืม
อันนี้เขามาว่ากันเพราะฉะนั้นรถไฟลาวจีนตรงตาม กำหนดในการก่อสร้างนะครับจริงๆมันมีดราม่าของรถไฟ จีนในอินโดนีเซียหน่อยนะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันแล้วกันเดี๋ยวลงรายละเอียดเวลาไม่พอนะครับระยะเวลาสร้าง5 ปีของรถไฟลาวจีนผมคิดว่ารถไฟลาวจีนรถไฟ จีนอินโดนีเซียรถไฟลาวเมียนมารถไฟจีนเมียนมาหรือรถไฟ จีนในไทยเนี่ยผมคิดว่าโอเคสายแรกเรารู้แล้วนะครับรถไฟลาวจีนถูกไหมครับสายที่สองผมคิดว่าน่าจะเห็นนะรถไฟจีนก็คืออินโดนีเซีย เพราะหลังจากนี้จะใช้เวลา8 ปีก็คืออีกสักประมาณปี2 ปีเสร็จของไทยหลังจากนั้นก็จะเป็นของไทยต่อไปเพราะฉะนั้นไทยก็จะเป็นล็อตที่3ที่จะเสร็จ นะครับเพราะฉะนั้นคนสปป.ลาวได้นั่งรถไฟความเร็วสูงก่อนคนไทยนะครับเราน่าจะไปอยู่ล็อตที่3ที่จะเสร็จนะ
ค่ะ
ไทยกับเมียนมาไม่แน่ใจใครจะเสร็จก่อนกันนะครับแต่น่าจะเป็นไทยล่ะเพราะเมียนมากำลังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาความเป็นไปได้อยู่นะครับรูปแบบในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นรถไฟลาวจีนรถไฟ
ครับ
จีนอินโดนีเซียรถไฟ จีนเมียนมาเป็นรูปแบบของการร่วมทุนด้วยกู้ยืมด้วย แต่ของเรา ไม่มีกู้ยืมครับ พี่ไทยไม่กู้ยืมนะครับใช้เงินของไทยล้วนๆ
อืม
170,000 ล้านบาทนะครับหย่อนๆตีว่า180,000แล้วกัน180,000 ล้านบาทใช้เงินทุนไทยแต่ว่าร่วมมือกับพัฒนาในแง่ของเทคโนโลยีระบบรางระบบหัวจักรเนี่ยนะครับก็เป็นของประเทศจีนของเราต้องบอกนะครับลาวจีนลาวเมียนมาอินโดนีเซียและไทยของเราเป็นเงินทุนของประเทศไทยแต่3ประเทศนั้นเนี่ยเป็นร่วมทุนและก็ใช้เงินทุนกู้ยืมจากประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบต่างกันแหล่งเงินทุนลาวเมียนมาอินโดนีเซียแหล่งเงินทุน
อืม
นะครับของลาวนี่นะครับจะใช้แหล่งเงินทุนจาก Exim Bank นะครับคือแหล่งเงินทุนของประเทศจีนที่กู้ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะครับ Debt Trap Diplomacy เนี่ยแหล่งเงินทุนหลักๆของเขาเนี่ยนะครับมีอยู่2แหล่งก็คือ
อืม ครับ
Exim Bank นะครับกับ CDR นะครับก็เป็นแบงก์อันหนึ่งเหมือนกันนะครับ2แบงก์เพราะนั้น ในของลาวจีนนี่ก็จะใช้จะกู้จากของ Exim Bank แต่ของอินโดนีเซียเนี่ยจะกู้จาก CDR ดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยในของลาวประมาณ 2.3% ต่อปีดอกเบี้ยของอินโดนีเซีย 2% นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะเรามาตบท้ายด้วยความรู้สึกของคนสปป.ลาวมองเรื่องนี้อย่างไรผมก็มีมิติหลากหลายอยู่ในบทกลอนนี้นะครับขอนำบทกลอนมา
เชิญเลยครับ
อ่านให้ท่านผู้ฟังผมคิดว่ามันสะท้อนทุกอย่างคือผมเนี่ยผมก็ไปถามเฮ้ยคนลาวคุณคิดยังไงอ่ะ
ค่ะ
นักธุรกิจลาวคุณคิดยังไงเรื่องนี้ ผมคิดว่าบทกลอนนี้สามารถตอบได้ทุกอย่างเลยนะครับบทกลอนนี้ชื่อว่ารถไฟลาวจีนโอเคนะเริ่มนะท่านผู้ฟังครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
คำว่าลาวจีนได้ยินก็ซาบซึ้งใจเพราะมีความหมายยิ่งใหญ่เหนือพรรณนา ร่วมแรงร่วมใจเส้นทางรถไฟขึ้นมา ยกระดับเศรษฐกิจการค้าพัฒนาสัมพันธ์ลาวจีนสะดวกว่องไว มั่นใจการขนส่งสร้างความมั่นคงการขนส่งระหว่างจีน ไปมาหาสู่ทัวร์สวรรค์บนดินเรากำลังจะไปทำทัวร์เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
ไปมาหาสู่ทัวร์สวรรค์บนดินวัฒนธรรมสองภาษา ลาวจีนได้ยินเหมือนในนิยาย อามาแต่วันนี้อาก็คือเรนเวย์นะครับก็คือเส้นทางรถไฟ
อือฮึ
อามาแต่วันนี้ ท้ายปี 2021 ทางรถไฟสำเร็จเสร็จสิ้นตามแผนวางไว้หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางมีด้วยนะ มีด้วยนะ BRI มีในบทกลอนนี้ด้วยนะหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางลาวจีนแห่งยุคสมัยมิตรภาพไม่ได้จางหายลาวจีนได้ร่วมกันสร้างมา
ครับ
พรรครัฐบาลนำพา พัฒนาก้าวไกลกระโดดสร้างอนาคตสดใสให้แก่ประชา สองชาติลาวจีนร่วมแรงกันพัฒนา จึงมีวันนี้ขึ้นมาลาวจีนทั่วล่าต้องได้จดจำ ประวัติศาสตร์คู่ร่วมชะตา ลาวจีนทั่วล่าต้องได้จดจำแต่งโดยคุณสิงห์ทองชัยวงศ์แต่งเมื่อวันที่ 26 เดือน 9 2564 ครับผม
อืมครับก็
ดร.มีอะไรอยากจะถามไหมครับ
สรุป ภาพรวมได้ดีมากเลยนะว่าโอเค ความสำคัญนะครับของรถไฟขบวนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เป็นแค่รถไฟเนอะแต่มันเชื่อมโยงทุกมิตินะการท่องเที่ยวการค้าวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็เห็นภาพ
ครับดร.ครับเดี๋ยวแล้วลาวจะเป็นอะไรหลังจากรถไฟนี้
อืม
ท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจฟังไว้ดีๆนครหลวงเวียงจันทร์
ครับ
จะกลายเป็นศูนย์กลางค้าส่งค้าปลีกของอาเซียน
อือฮึ
จะกลายเป็น ฮ่องกงสอง อาจจะไม่ชัดเอาอย่างนี้ดีกว่าจะกลายเป็นอี้อูสอง มีทุกสิ่งทุกอย่างนะไม้ที่เขาพูดว่าตลาดอี้อูในจีนเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
ฮะ ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งที่เราต้องคิดแหละ นะครับสินค้าจีนจะมามากมายมหาศาลนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเอ้ยลาวเขาไม่ได้มีอะไร เยอะแยะประเทศก็เล็กเนี่ยนะครับ จีนจะมาทำเพื่อจะส่งไปขายประเทศจีนไปตอบสนองตลาดประเทศจีนคนไทยต้องคิดครับทั้งสิ่งโดยเฉพาะยิ่งสินค้าเกษตร
อือฮึ ครับ
นะครับสามครับไม่ใช่เฉพาะนครหลวงเวียงจันทร์นะครับรัศมีทำการ ของเส้นทางรถไฟนี้เนี่ยนะครับ ไปจบที่คุนหมิงคุนหมิงรัศมีทำการเนี่ยนะครับว่างมากในมณฑลต่างๆเพราะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะรองรับเฉพาะประชากรในหยุนหนานนะครับมันรองรับในมณฑลต่างๆอื่นครับหมดเวลาใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะ ใช่ซึ่งเขาก็ ใช่ครับหมดเวลาครับอาจารย์บอกวันนี้แบบคน
เดี๋ยวรอบหน้าอีกรอบหนึ่ง
ยอด
รอบหน้าเนี่ยไปพูดบรรยายกับที่ดีกว่ามาพูดนี่แหละครับ
ได้ครับอาจารย์ ยอดวิวใน Facebook พุ่งกระฉูดเลยแล้วก็มีคนทักทายเข้ามาว่าอาจารย์บอกว่าร้อยร้อยร้อยมากเลยนะอาจารย์สำหรับวันนี้เดี๋ยว
ร้อยอย่างแรงนี่ร้อยอย่างแรงนี่ร้อยอย่างแรงนี่
ครั้งหน้าต้องจับตาดูกันแล้วครับอาจารย์ว่าจะยังไงทุกคนมีความคาดหวังนะอาจารย์โอเควันนี้หมดเวลาแล้วอาจารย์เราลาสามคนไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ
เหมือนไหม
ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับอาจารย์
เหมือนไหมเหมือนพี่เบิร์ดไหมเหมือนพี่เบิร์ดไหม
เหมือนได้อยู่ได้เลยครับอาจารย์
เหมือนมากค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณแล้วสบายใจแล้ววันนี้สบายใจแล้ว
อาจารย์สวัสดีครับลาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ